สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ก็ อึ๊บ พาเพื่อนๆมาชมฝีมือครับ โคกหนองนาของ อาจารย์คริส โคกหนองนาอาจารย์คริสครับ มาทำไว้เมื่อวาน วันนี้เปลี่ยนตำแหน่งครับ ให้หลุยส์ซาฮามารับหน้าที่ทำ โคกหนองนาแทนนะพี่น้อง โคกหนองนาเอียงแบบนี้วะทำไมเขาไม่เจาะทะลุเลยวะ โอ้ย เขาจะขุดร่องให้สุดเลยครับรอบนาเลย ฝั่งนี้ครับ โอ้แก้ว ฝีมืออาจารย์คริส อาจารย์ใหญ่ ล่อไบเทคเจ้าของเหงือกหักไปตัวหนึ่งครับ <laughs> จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็น่าจะได้หลายชั่วโมงครับ น่าจะได้หลายชั่วโมง วันนี้ให้หลุยส์ซาฮามาทำแทน ขุดล่องน้ำครับ รอบนาเลย ที่จริงก็ไม่ใช่โคกหนองนาหรอกครับผมดูไปแล้วมันก็น่าจะเป็นให้เขา เออเขาให้ขุดร่องน้ำไม่เฉยเนาะ ขุดร่องทำคล้ายๆกับไร่นาสวนผสมครับมีร่องน้ำ แล้วก็มีปั้นคันล้อม บางทีก็ปลูกผักปลูกอะไรได้ในร่องก็เลี้ยงปลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะใช่โคกหนองนานะพี่น้องนะ ไม่น่าจะใช่โคกหนองนาเต็มตัวนะฮะ น่าจะเป็นแค่งานชั่วโมงนะครับ เอ่อ ขุดร่องนะครับ ถ้าโคกหนองนาจริงๆแล้วก็จะขุดสระเป็นรูปนั้นรูปนี้นะครับเนาะ เออ ทำให้โค้งงอสวยงามนะครับอันนี้ก็ งานชั่วโมงครับ ขุดร่องเฉยๆนะพี่น้องนะเออ โอ้สายพานแอร์ร้องดีแท้ มันเป็นยังไงวะ ลุยขับเหมือนคนขับรถไม่เป็นเลยวะ วันนี้หลุยส์ซาฮาครับรับหน้าที่ ขับเจ้ามาร์คไฟนะ โอ้อากาศในร้อนแต่เช้าเลยครับ ทำอะไรของมัน งึกงักงึกงักเลยครับหลุยซาฮา ขับแต่เจ้าสองร้อยครับ ขับแต่ยักษ์เขียว มาเจอมาร์คไฟนี่ งึกงักเลยครับ ค่อนข้างจะเบาครับคันนี้ control เบา เบาแล้วก็เร็วด้วย ไปยากนิดนึงครับไม่ค่อย ยังไม่คุ้นมือ ยังไม่คุ้นมือนะพี่น้อง ทำไปทำมาไม่เรียบสักที เดี๋ยวทำลุยสหานะ นี่เราจะกวนทำงานชั่วโมงก่อนนะครับ มันเป็นยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง
ไหน
เนี่ย
อะไรเป็นยังไง
<laughs> งึกงักงึกงักแท้
ไม่ร้องยังไม่ชินหรอก
ใช่ไหม
อืม
มันเร็วไหม
มันเร็วอยู่แต่มันยังไม่ชินมือ
control มันเบากว่านั้นไหม
มันเบามันเบากว่า
เบากว่าเนาะแล้วมันขับยากเลยเนาะ
เอายากสวิงมันไปเลยนะ
เออ
มันสวิงเวลาสวิงมันไปเลยนะ
มันเร็วเกินเอาจะไม่อยู่เนาะ
เลย
อันนี้เขาใช้ขุดไปไงนี่
ไม่ขุดเลยนี่อันนี้เป็นสระตรงนี้เป็นสระ ต่อจากนั้นมาเนี่ยตรงนี้ที่ขุด
อ๋อ
ตรงนี้มันจะใหญ่เป็นสระ แค่นั้นเองเสร็จแล้ว
เอาไปทางนู้นอ่ะ
ยาวแค่นี้
อ๋อแค่ตรงนี้
อืม
อ๋อวันนี้เขาให้มาทำนี่เลย ไอ้นุ่นลองเหงือกหักแล้วเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไปยิงเหงือกกลางอ่ะ
เรา
หักเลยอ่ะ
เรื่องนะ
เออเหงือกหลุดเลย <laughs> เหลือสี่ฟันอยู่เงี้ยมันก็
ใครใครใครไปงานใครขับ
ไอ้ไอ้คิด งั้นโดนใบแท็ก
เอามันมีแต่แม่นางนี่
โดนใบแท็ก
โดนไปเทค
เออ
แค่แต่โดนไปเทคก่อน
เหงือกหักฟันหลุดอีกอันนึงอีกข้างๆเหลือฟันอยู่สามอัน
ครับ
<laughs> ยับ โอ้ยับเลย โอ้ยับเลยนี่แปะลุยบอกว่ายับเลย อันนี้ก็จะแค่ขุดเป็นสระตรงนี้ครับฝั่งนู้นไม่ได้ไปขุดแค่สระตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ววันนี้ โอ้ สรุปแล้วตรงนี้ลุยซาฮาจะ แต่งเป็นขอบสระไปเลยครับ ลุยบอกว่าเร็วจัดครับคันนี้ แตะไม่ได้เลยจวดจวดจวดเลยจะไปอย่างเดียวเลย เลยบอกยังไม่เข้ามือครับก็เลยจะงึกงักหน่อยว่าสั้น นี่ก็กำลังติดขอบสระแล้ว กำลังจะเกาทำแนวครับแล้วก็จะ ตัวนี้ว่าจะขุดเป็นสระ ไปเชื่อมกับร่องฝั่งนู้นครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีการสำหรับ ขุดร่องไร่นาสวนผสมนะครับทำงานชั่วโมงนะครับไม่แน่ใจว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะพี่น้องนะ น่าจะอยู่ประมาณพันห้าครับ เอส เค ร้อยครับประมาณพันห้าครับ พันสี่พันห้าหลายชั่วโมงคุยกันได้ครับปลาสุน ง่ายๆอยู่แล้วแฟร์ๆ พูดถูกใจปลาสุนลดให้เลยครับอืม นี่ทำขอบสระแล้ว ยังไม่เข้ามือครับหลุยซานานๆได้มาขับครับคันนี้เพิ่งได้ขับคันนี้เป็นครั้งที่สอง ปกติจะขับแต่ไอ้คันใหญ่นะครับ เริ่มจะทำขอบแล้ว <laughs> ยิ้มเลยครับจะตัวยิ้มเลยหลุยซาฮานี่คิดหนักแล้ววันนี้นี่ เล็งแนวครับเล็งแนวหลุยซานี่ยิ้มเลยครับ รอดวะน้อมันนี่น้อรอดวะนี่ เอ่อที่เหงือกหัก เมื่อเช้าก็เป็นการเอ่อเมื่อวานครับงัดแต่ลูกลังนะครับมันก็สะสมนะครับเนาะ ไม่ว่ากันครับรถพังเป็นเรื่องธรรมชาติครับผมไม่มีใครขับรถแล้วไม่พังหรอก เหงือกหักก็ มันแก้ไขได้ครับแค่ เลาะออกแล้วก็เอาเหงือกใหม่มาใส่นะครับ ให้ช่างเขาเอาแก๊สลนตัดออก เหงือกใหม่ใส่แค่ตัวเดียวครับจบนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โต แล้วก็เปลี่ยนปีกมุ้งกีด้วยคันใหญ่นะครับเพราะว่าปีกปลาสุนก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยครับ ปีกเขาเรียกอะไรหูช้างบ่เออนั่นแหละ เตรียมการไว้หมดแล้วปลาสุน โอ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้หลุยส์ซาฮาทำงานต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ มีธุระที่ต้องไปต่อแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม